จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอจะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะขอมาพูดถึงนักแสดงต้องบอกว่าเป็นอดีตนักแสดงของทางช่องเจ็ดสีดีกว่านะครับผมนั่นก็คือตูนพิมพ์ปวีนั่นเอง ก็เราก็คงจะรู้กันแล้วนะครับผมว่าตูนพิมพ์ปวีเนี่ยหมดสัญญากับทางช่องเจ็ดสีนะครับแล้วก็ตอนนี้ไป fitting ละครใหม่กับทางช่องสาม ในเรื่องเกมล่าทรชนนะครับหลายๆคนเนี่ยก็อึ้งไปตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าเอ้ยยังมีละครกับทางช่องเจ็ดที่ on air อยู่เลย แล้วทำไมล่ะอยู่ดีเนี่ยไป fitting กับทางช่องสามผมนะครับไม่ได้มองแบบที่ทุกคนเนี่ยมองนะ เพราะว่าตอนที่ทำคลิปนั้นไปอ่ะคอมเมนต์ค่อนข้างที่จะดุเดือดมากๆ จนทาง YouTube เนี่ยได้จำกัดคอมเมนต์ในคลิปคลิปของผมคลิปนั้นเนี่ยโหเยอะมากนะครับเพราะว่าคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับเกี่ยวกับการพูดถึงนักแสดงสาวคนนี้ แต่สำหรับตัวผมเนี่ยผมไม่ได้คิดว่าตูนเนี่ยเนรคุณช่องป้อนงาน ช่องไม่ป้อนงานน้อยใจหรืออะไรอย่างที่ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์กันนะครับผมคิดว่ามันน่ะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งจนได้เห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับผมที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วบอกว่าตูนเนี่ยตอนแรกนะครับผมจะถูกวางตัวให้เล่นจากศัตรูสู่หัวใจนะครับในบทที่แจมมี่เนี่ยได้เล่นนะครับผมก็เลยลองหาข้อมูลดูนะครับไปเจอคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งนะครับเครดิตจาก Full News ที วี นะครับต้องขออนุญาตยืมคลิปมาเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันในคลิปนี้เนี่ยได้สัมภาษณ์นะครับเกี่ยวกับผลงานของตูนพิมพ์ปวีลงคลิปนะครับก็เมื่อประมาณสี่เดือนที่แล้วนะครับซึ่งสี่เดือนที่แล้วเนี่ยตูนยังพูดถึงเกี่ยวกับกรณีนี้อยู่เลยอันนี้ผมจะมาสืบหาความจริงจริงๆก็จะไม่รู้ความจริงหรอกแต่ว่าจะพูดให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นถึงลำดับความน่าจะเป็นว่ามันเป็นเพราะอะไรนะเป็นอย่างเหมือนที่ผมคิดหรือเปล่าเดี๋ยวย้อนไปพูดถึงเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจกันก่อนละกันเพราะว่าจากศัตรูสู่หัวใจเนี่ยมีการเปิดโผนะครับผมละครพระนางแค่มิกทองระยะกับอั้มพัชราภากันก่อนในเดือนสิงหาปลายเดือนสิงหานะครับซึ่งปลายเดือนสิงหาเนี่ยยังไม่รู้นักแสดงร่วมตอนนั้นรู้แค่พระนางแค่สองคนเพราะว่าพอได้เขาสรุปผลออกมาว่าอ่ะเป็นมิกทองระยะกับอั้มเนี่ยเขาก็เอามาเปิดโผแอดแอดเกรียนเนี่ยก็เอามาลงเพจเลยนะครับเมื่อประมาณปลายเดือนสิงหาหลังจากนั้นก็เงียบหายกันไปสักพักหนึ่งก่อนที่จะมาเปิดภาพ Official และในคลิปคลิปนี้ที่ผมจะเอามาให้ทุกคนดูเนี่ยก็เป็นคลิปสัมภาษณ์ของตูนพิมพ์ปวีในเดือนกันยาก็ซึ่งหลังจากได้พระนางแล้วก็คงจะหานักแสดงร่วมในคลิปนี้นะครับผมตูนเนี่ยได้บอกว่ากำลังจะเข้าไปคุยละครที่จะได้เล่นร่วมกับพี่อ้ำเลยท่าทางของตูนเนี่ยเธอแสดงออกถึงความดีใจ มากที่อยากจะเล่นกับพี่อ้ำบอกว่าไม่มีใครหรอกไม่อยากเล่นกับอั้มพัชราภานางเอกเบอร์หนึ่งของช่องนะครับเธอบอกว่าเอออยากเล่นมากหน้าตาของเธออยากเล่นมากเดี๋ยวผมจะตัดคลิปมาให้ทุกคนดูจะเอามาให้ดูแบบยาวๆเลยนะครับแล้วเธอก็พูดถึงทางช่องเธอบอกว่าอยู่ทางช่องน่ะดีมากหน้าตาของเธอไม่ได้ดูแบบว่าโกหกหรืออะไรนะซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ถ่ายทำวิมานมนตราจบไปแล้วตั้งแต่เดือนมิถุนาและช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่อ่ะยังไม่มีการยังไม่มีละครซึ่งเรื่องนี้ก็กำลังจะเข้าไปคุยถูกไหมนะครับเธอก็บอกว่าอ่ะกำลังจะเข้าไปคุยนะครับเร็วๆนี้จะเข้าไปคุยแล้วและเธออยู่กับทางช่องเจ็ดสีเนี่ยมีความสุขมากเหมือนบ้านหลังที่สองนะครับคือเธอเนี่ยได้งานละครเยอะมากจากปากของเธอเองเลยนะว่าเธอเนี่ยได้งานละครตลอดใครๆหลายๆคนอ่ะบอกตั้งแต่แรกๆที่เธอเข้ามาใหม่ๆบอกว่าเธอเนี่ยเป็นลูกรักเลยก็ว่าได้เพราะว่ามีงานละครอยู่ตลอดนะครับอันนี้จากปากของเธอเองเลย โดยที่เธอก็ไม่ได้เห็นว่ามีแนวโน้มว่าจะไม่ไปไหนตอนนั้นเนี่ยเธออาจจะคิดแบบนั้นจริงๆนะครับและหลังจากนั้นนะครับผมในเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาภาพ Official ของเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจเนี่ยก็ถูกปล่อยออกมาโดยที่นักแสดงร่วมนะครับไม่มีตูนพิมพ์ปวีแต่กลายเป็นแจมมี่ปณิชดาแทนนะครับซึ่งจากคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ที่ทำให้ผมต้องมาหาข้อมูลเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยจะเป็นตูนแต่ตูนหมดสัญญาก่อนก็เลยไม่ได้เล่นเรื่องนี้กลายเป็นแจมมี่แทนผมคิดว่าถ้าตูนเนี่ยได้เล่นเรื่องนี้จริงๆอ่ะตูนจะไม่ต่อสัญญาจริงดิในเมื่อเธอเนี่ยอยากเล่นกับพี่อ้ำผมคิดว่ามันไม่น่าใช่อ่ะผมคิดว่าที่เธอไม่ต่อสัญญาเพราะว่าเธอพลาดละครเรื่องนี้มากกว่าทุกคนอาจจะไม่เชื่อในสิ่งที่ผมพูดก็ลองไปดูคลิปนะครับเดี๋ยวผมเอามาให้ดูกันยาวๆเลยแล้วก็จนเธอเนี่ยพูดถึงทางช่องว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องนี้กันต่อแล้วก็เดี๋ยวผมจะพูดถึงผลงานละครทั้งหมดที่เธอเคยเล่นกับทางช่องเจ็ดมาด้วยนะครับว่าเธอเคยเล่นเรื่องอะไรมาบ้างไปดูกันครับ
ตอนนี้คุยแล้วเห็นว่าแว่วๆอาจจะได้ร่วมงานกับพี่อ้ำด้วย
ก็รอลุ้นอยู่ค่ะ
ค่ะ
จริงๆก็มีผู้ใหญ่แบบติดต่อมาแล้วก็แบบพูดคุยมาแต่ว่าก็ยังรอการ confirm อยู่ค่ะอืม
อืมส่วนตัวนี่อยากร่วมงานกับพี่อ้ำ
อยากค่ะอยากมากเลยค่ะอืมก็ตูนก็ติดตามผลงานพี่อ้ำมาก็แบบคือตูนแบบเป็นนักแสดงเนาะเวลาที่เราแบบได้เล่นกับคนที่แบบมีประสบการณ์แล้วก็มีฝีมือเนี่ยเราก็ค่อนข้างแบบอยากจะเล่นด้วยอยู่แล้วเพราะว่าทุกครั้งที่เราทำงานร่วมกับคนที่เขาเก่งกว่าเราอะค่ะมันเหมือนกับพอเราทำงานด้วยกันมันก็จะได้อะไรเล็กๆน้อยๆกลับมาเป็นแบบเป็นความรู้ของตูนด้วยอะไรให้ตูนได้พัฒนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเล่นกับคนที่เก่ง
มากขนาดไหนคะ อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ อืมตอนนี้คือลุ้นอยู่
ลุ้นอยู่ค่ะอยากเล่นมากค่ะ
อืม
จริงๆตูนโอเคกับช่องแล้วก็ช่องให้โอกาสตูนให้งานเยอะมากค่ะจนแบบอย่างช่วงแรกๆทุกคนก็จะบอกว่าแบบตูนเป็นลูกรักอะไรเงี้ยตูนมีงานละครเยอะมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบหลากหลายบทบาทอะไรเงี้ยค่ะตูนก็รู้สึกแบบขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสแล้วก็
ค่ะ อืม
ให้บทที่มันท้าทายความสามารถตูนอยู่เสมอค่ะ
อืมแต่หลายคนก็บอกว่าพี่อิสล แล้วโอ้ยงานเยอะกว่าเดิม
จริงเหรอคะ
อยากไหมตรงนี้ค่ะส่วนตัวของ
ก็ จริงๆตูนเป็นคนชอบทำงานหลากหลายค่ะแต่ว่าการทำงานหลากหลายมันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องเปลี่ยนไปหลายๆที่ด้วยค่ะอืมก็ต้องแบบดูเป็นงานๆไปด้วยค่ะเพราะว่าจริงๆตูนอยู่ตรงเนี้ยตูนก็ค่อนข้างที่จะมีงานละครแล้วก็มีงานข้างนอกมีงานพรีเซนเตอร์มีงานอีเวนต์อะไรปกติอยู่แล้วค่ะ
ค่ะเรียกว่า ยังอยู่ที่เดิม
ใช่ค่ะ
ต่อสัญญาแน่
ก็จริงๆตอนนี้กำลังแบบพูดคุยกับผู้ใหญ่กำลังจะเข้าไปคุยอยู่ค่ะ
ค่ะ
ใช่
คือโดยส่วนตัวคือยังรักเจ็ดสีเหมือนเดิม
ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นบ้านหลังแรกของตูนเลยค่ะที่เข้ามาแล้วก็ได้เล่นละครจากแบบเอ่อเราเล่นหนังมาก่อนเนาะแล้วก็เข้ามาเล่นละครกับที่นี่ที่แรก ก็เป็นที่ที่ให้โอกาสค่ะใช่ใช่แล้วก็ยังมีแบบคุยเรื่องโปรเจกต์ต่อไปของเราอยู่ด้วยค่ะก็ happy ค่ะ
อืม เรียกว่ายัง อืม
อ่ะก็คือจากที่ผมดูคลิปเนี่ยมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งมันไม่ใช่อย่างที่ทุกคนเนี่ยคิดอย่างแน่นอนว่าแบบเอ้ยช่องป้อนงานให้เยอะเจ้าตัวก็บอกเองว่าช่องป้อนงานให้เยอะเหมือนกันเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาน้อยใจหรืออะไรยังไงนะครับเจ้าตัวเขาก็ยังบอกเองเลยว่าเออทางช่องเนี่ยป้อนงานให้เขาเยอะแล้วก็เป็นอิสระในการจะไปเป็นพรีเซนเตอร์หรือออกอีเวนต์อะไรด้วยเธอรู้สึกว่าเธอดีใจมากที่ได้อยู่บ้านหลังที่สองหลังนี้เออเธอก็เป็นคนพูดเองนะครับซึ่งถ้าเธอตัวของเธอเนี่ยหมดสัญญาถ้าได้เล่นเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจเนี่ยผมคิดว่าเธอเนี่ยน่าจะยังต่อสัญญานะครับแต่พอเธอพลาดเรื่องนี้แล้วเนี่ยแล้วละครเรื่องใหม่ของเธอเนี่ยก็ไม่มีเลยก็เลยทำให้เธอเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นอาจจะเป็นในความคิดช่วงที่มีคนติดต่อให้ไปเล่นละครช่องอื่นพอดีหรือเปล่านะครับเธอก็เลยตัดสินใจอิสระหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นอ่าเราคุณลองคิดในมุมของคุณเองนะถ้าคุณเนี่ยอยากเล่นละครกับใครสักคนหนึ่งที่คุณเนี่ยเออดีใจมากที่จะเล่นแต่อยู่ดีหมดสัญญาคุณจะไปเลยเหรอแล้วความอยากเล่นของคุณนะคุณจะไม่อยู่หรอถ้าเป็นผมผมก็อยากอยู่นะผมต่อสัญญาเลยอีกเป็นสิบปีขอให้ได้เล่นเรื่องนี้ก่อนในอนาคตไม่รู้แต่แต่ขอให้มีผลงานเรื่องนี้ก่อนถ้าได้เล่นประกบคู่กับพี่อ้ำกับมิกทองระยะยังไงก็ต้องปังอยู่แล้วไม่มีใครไม่อยากเล่นเอาจริงๆนะแต่ผมว่ามันต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างหนึ่งนะที่ทำให้เธอเนี่ยไม่ได้เล่นเรื่องนี้แล้วก็เลยทำให้เธอเนี่ยตัดใจที่จะไปอันนี้ต้องอันนี้คือความคิดส่วนตัวเลยอาจจะต้องรอเนี่ยเธอออกมาพูดอีกทีนึงแต่ว่าคงจะเป็นอีกสักพักนึงนะกว่าที่เธอจะมาพูดนะครับหรือไม่ก็อาจจะไม่มาพูดเลยก็ได้นะครับซึ่งตัวของผมเองเนี่ยเห็นใจตูนพิมพ์ปวีมากเลยเพราะว่าสงสารที่มีคนคอมเมนต์ถล่มเธอเยอะแยะขนาดนั้นเพราะว่าคนที่ถล่มเนี่ยจริงๆยังไม่รู้สาเหตุที่แท้จริงว่าเป็นเพราะอะไรเลยอย่างละครเรื่องใหม่ที่เธอไปลงเล่นนะครับในเรื่องเกมล่าทรชนเนี่ยก็เป็นเรื่องพระจันทร์ลายพยัคฆ์เวอร์ชันรีเมคก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมเนี่ยอยากดูมากเหมือนกันเพราะว่าอยากดูว่าจะรีเมคออกมาเป็นยังไงอยากดูเวอร์ชันใหม่อะไรอย่างนี้ว่าแบบเออจะรีเมคออกมาเป็นยังไงแล้วได้ตูนไปเล่นด้วยก็ถือว่าสำหรับตัวผมก็ถือว่าโอเคนะอ่ะสำหรับพวกคุณเนี่ยมีความคิดเห็นกันยังไงก็ลองคอมเมนต์กันดูขอแบบเบาๆนะเพราะว่าหลายๆคนอาจจะคอมเมนต์แรงกันไปในคลิปก่อนไปแล้วนะครับระวังคอมเมนต์นิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ YouTube ตรวจจับคอมเมนต์ค่อนข้างแรงนะครับ อาจจะมีคนโดนแบนหรือว่าโดนกักคอมเมนต์ที่ทำให้คอมเมนต์หายไปเลยอะไรเงี้ยมันมีอยู่นะ ก็ระวังกันนิดนึงนะฮะไปพูดถึงผลงานทั้งหมดทั้งมวลที่ตูนพิมพ์ปวีเนี่ยเคยเล่นกับทางช่องเจ็ดมาว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับที่เธอเคยเล่นนะครับหลายๆคนเนี่ยพอมีข่าวออกมาว่าตูนเนี่ยหมดสัญญากับทางช่องเจ็ดแล้วไปเป็นนักแสดงอิสระไปร่วมงานกับช่องสามจะมีคอมเมนต์ส่วนหนึ่งที่บอกว่าใครอ่ะไม่เห็นรู้จักเลยใครไม่เห็นรู้จักเลยอ่ะบางคนก็อาจจะไม่รู้จักจริงๆเพราะว่า ผลงานของเธอเนี่ยก็ยังไม่มีผลงานที่แบบว่าโดดเด่นทำให้เธอเนี่ยปังให้ทุกคนเนี่ยรู้จักเธอแบบจริงๆอะไรอย่างนี้นะครับก็จะมีเรื่องวิมานมนตราล่าสุดนี่แหละที่แบบจะทำให้คนเนี่ยจำเธอได้ได้มากกว่านะครับอ่ะโอเคละครของเธอนะครับในเรื่องแรกของทางช่องเจ็ดสีที่มาเล่นนะครับผมในเรื่องไม่สิ้นไร้ไฟสว่างในบทของหม่อมเจ้าอุราศีนะครับเรื่องนี้มาเล่นเป็นสมทบในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเป็นเรื่องแรกนะครับและเรื่องต่อมานะครับผมในเรื่องคู่ปรับฉบับหัวใจมาเล่นเป็นคู่รองนะครับผมในบทของรตีนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับผมเล่นละครบู๊ในเรื่องขุนกระทิงนะครับเรื่องนี้เนี่ยได้เล่นเป็นนางเอกเต็มตัวนะครับประกบคู่กับซีศิวัฒน์นะครับและในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับผมในเรื่องมหาหินเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เธอเนี่ยได้บทนางเอกนำนะครับกับทางค่ายโคลิเซียมแต่เป็นละครบู๊อีกแล้วได้ประกบคู่กับจินจินนะนะครับและในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเธอก็ได้เล่นละครบู๊อีกแล้วนะครับผมในเรื่องมือปราบเหยี่ยวดำประกบคู่กับนิววงศกรนะครับ และในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีเดียวกันนี่แหละ เธอก็ได้เล่นอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องเสน่หามายา เรื่องนี้รับบทเป็นน้ำขิงนะครับ เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะเล่นเป็นคู่รองมากกว่า เพราะว่ามีคู่เด่นๆอยู่นะครับ และในปีเดียวกันเธอก็มีละครอีกเรื่องหนึ่งซึ่งปีนี้มีละครถึงสามเรื่องด้วยกัน เรื่องเจ้าสาวจำยอมในบทของปิ่นมณี เรื่องนี้ก็มาเล่นเป็นบทรองอีกแล้ว หลังจากที่เป็นนางเอกนำมาสามเรื่องนะครับผมก็ถูกดึงลงมาเป็นนางเอกรองถึงสองเรื่องด้วยกัน และล่าสุดนะครับผมก็คือเรื่องวิมานมนตราที่ออกอากาศในปัจจุบันนี้เรื่องนี้ได้มาประกบคู่กับบิ๊กเอ็มกิตฤทธิ์ก็บอกว่าเรื่องนี้เธอเป็นนางเอกเต็มตัวนั่นแหละนะครับเพราะว่าพี่ยุ้ยเนี่ยคือเป็นตัวเด่นซึ่งเป็นร้ายนะครับส่วนตูนเนี่ยเป็นนางเอกประกบคู่กับบิ๊กเอ็มละครของเธอเนี่ยมีแค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เรื่องเท่านั้นนะครับจากที่เธอเนี่ยเข้ามาในปีห้าแปดก็มีผลงานกับทางช่องเนี่ยประมาณหกปีเพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่เธอจะมีละครเธอได้ร่วมเล่นในฟ้ามีตานะครับในปีห้าเจ็ดก่อนที่เธอเนี่ยจะมีละครเรื่องแรกฟ้ามีตาตอนเพื่อนร่วมห้องนะครับในปีห้าเจ็ดนะครับถ้าเป็นละครเทิดพระเกียรตินะครับผมมีในปีห้าเก้าใต้ร่มพระบารมีเรื่องอาทิตย์อับแสงนะครับผลงานภาพยนตร์ของเธอก่อนที่จะเข้ามาอยู่กับทางช่องเจ็ดเนี่ยเธอเคยเล่นเรื่อง โอ ที พี Overtime นะครับในบทตาลก็เป็นนางเอกนะครับเรื่องนี้เนี่ยฉายในปีห้าเจ็ดนะครับถ้าเป็นผลงานมิวสิกวิดีโอเธอเคยเล่น เอ็ม วี ดับไฟด้วยน้ำมันของนัทศักดาธรนะครับแล้วก็รักแรกพบของ Tattoo Color นะครับคำตอบเป็น เอ็ม วี ประกอบละครคู่ปรับฉบับหัวใจนะครับซึ่งเพลงนี้เธอก็ร่วมร้องด้วยนะครับแล้วก็ เอ็ม วี เพลงยังไกลของพี่บอย Peacemaker นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นผลงานทั้งหมดทั้งมวลของตูนพิมพ์ปวีที่ใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะเธอเนี่ยเคยเล่นอะไรมาบ้างผ่านอะไรมาบ้างนะครับและละครเรื่องล่าสุดที่เธอกำลังถ่ายทำอยู่ก็คือเรื่องเกมล่าทรชนนะครับในปีห้าหกนะครับเธอเคยเล่นเซนสื่อรักสื่อวิญญาณในตอนบ้านทับทางผีในบทของแนนซึ่งน่าจะเป็นในช่วงที่เธอเนี่ยเข้าวงการมาใหม่ๆเลยนะครับเป็นกำลังใจให้กับตูนพิมพ์ปวีเนาะเธอเนี่ยโดนคอมเมนต์ด้านลบค่อนข้างเยอะเลยแหละผมเนี่ยโอ้โหรู้สึกสงสารเธอนะครับแต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้กับนางเอกหน้าสวยคนนี้ด้วยขอให้การตัดสินใจของเธอเนี่ยมีงานเข้ามาเยอะๆนะครับจริงๆถ้าพูดในเรื่องเหตุผลเนี่ยไม่มีใครรู้ดีเท่ากับเจ้าตัวหรอกนะหลายๆคนอาจจะคิดไปว่ามันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับผมแต่ว่าเหตุผลที่แท้จริงเนี่ยมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งมันไม่มีเหตุผลที่เราจะอยากเปลี่ยนแปลงในชีวิตถูกไหมนะครับไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวของเราเองนะครับขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดเนี่ยขออภัยด้วยกันถ้าคลิปนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนเนี่ยไม่ค่อยพอใจอะไรก็ต้องขออภัยด้วยฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป